ชื่อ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 
จากช่องปากมาโอ้ยจากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายันนั่นวันนี้ลูกคอมาเต็มๆเลยแม่วันนี้แม่มีอะไรเด็ดๆอยากบอกแย่แล้วใจไม่ดีเลยคือกลัวหนูไม่มาดูแม่นี่ เมนูอันนี้ ปลาหมึกผัดไข่เค็มจ้า หมึกผัดไข่เค็มของแม่จ้าต้องการกันมากว้อนกันมากถามหากันมากเลยวันนี้แม่จะจัดให้แม่ไปตลาดโป๊ะโป๊ะชึ่งเลยวันนี้เจอปลาหมึกสดสวยๆจัดเลยวันนี้แม่ไม่ได้แล้วต้องเรียกตากล้องมาแม่อยากถ่ายมากเลยนี่แม่เจอหมึกกล้วยสวยๆอย่างนี้ไม่ผัดให้หนูดูได้ยังไงเมนูเนี้ยแม่รู้เลยว่าหนูต้องรักแม่เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยแม่แม่ แม่มั่นใจเลือกหมึกเลือกตรงๆผิวสดๆอย่างนี้ไม่มีถลอกถลกอะไรเลยนี่หมึกแต่ละชนิดทำไม่เหมือนกันอย่างเช่นจะผัดเนี่ยหนูจะเอาหมึกที่เนื้อแข็งเกินไปก็ไม่ได้ผัดแล้วมันกระด้างบางเกินไปผัดมันก็หดเอามาผัดไข่เค็มหนูจะเอาไข่เค็มทั้งลูกมาผัดก็ไม่ได้เค็มปิดปี่เลยไม่ได้นะเอาไปตีรวมกันแล้วเละอ่ะมาใดก็มันนั้นเละอ่ะไข่เค็มเอาเฉพาะไข่แดงถ้าหนูซื้อไข่เค็มที่เป็นไข่เค็มมาเลยก็ได้นะหนูก็ฟักเอามันไว้แต่ไข่แดง
Okay.
ส่วนไข่ขาวน่ะเดี๋ยวหนูก็ไปทำอีกหนึ่งเมนูเอาไปยำโอ้โหยำกับไอ้อะไรนะกุ้งไอ้ไอ้ประกาศกระป๋องอะยำคู่กันโคตรอร่อยอะเออวัตถุดิบหลักสองอย่างไปแล้วไข่เค็มกับปลาหมึกส่วนผสมมีสามอย่างพริกชี้ฟ้าแดงหอมใหญ่ต้นหอมกระเทียมสับเอาไว้เวลาผัดเครื่องปรุงก็จะมีนี่น้ำพริกเผาน้ำตาลน้ำมันหอยนะน้ำปลาน้ำมันพืชจบแล้วมีแค่นี้เดี๋ยวมาดูวิธีตีซอสของแม่ เดี๋ยวมาดูวิธีทำปลาหมึกของแม่เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่าวิธีผัดอะไรก่อนหลังมาดูซิว่าเด็ดยังไงเดี๋ยวรับรองได้ว่าหนูจะต้องรักแม่เพิ่มเอาผ้ามอีกแล้วเพิ่มขึ้นอุ้ยเหมือนใครจะแย่งพูดยังไงไม่รู้อ่าเริ่มที่หอมใหญ่นะนี่วันนี้แม่จะหั่นเต๋า หั่นแบบนี้เลย อันเล็กๆอันนี้หนูเก็บไว้เก็บไว้เลยนะส่วนอันใหญ่นี่ทำอย่างนี้เลยนะดูดูวันนี้แม่จะไปช้าๆนิดนึงนะ
Okay.
หั่นเต่าอย่างนี้นะ หั่นเต่าใหญ่ๆอย่างนี้เลยส่วนเศษมันเล็กๆอ่ะก็วางไว้นะเมื่อกี้นี้แม่หั่นไว้แล้วตากล้องเขาสะดุด แม่เสียดายแม่เลยเอามา เจ๊เศษๆอย่างนี้หนูเก็บไว้เดี๋ยวแม่มีวิธีบอกว่าเศษอันเนี้ยแม่จะไปทำอะไรอันนี้ละสูตรเด็ดมันเด็ดจริงๆเด็ดตรงนี้นี่ โอ้โหมีด ขอเวลารับมีดหน่อยนะห่วย โอ้โหมีด คิดดูเนี่ย มีดมันคมไม่คมแม่ต้องโยกตัวหั่นอย่างนี้คิดดูคิดดูโอ้โห ซื้อมาจากอิสราเอลหรือไงเนี่ย มีดอะไรหั่นไม่ได้ อืม หั่นสามทีก็ เรียบร้อยแล้วแม่ไปญี่ปุ่นมาแม่ซื้อมีดมาใหม่นี่ ชิมุชิมิเนี่ยเห็นไหม โอ้โห มันผิดกันไม่ต้องใช้แรงเลย ฮะ ฮะโอ้โหมันไม่น่าเชื่อเนาะโอ้โห ได้แล้วจ้าต้นหอมแม่หั่นไว้แล้วจ้า ได้แล้วจ้า นี่คือส่วนที่จะเอาลงไปผัดเอาไว้ตรงนี้เลยนะอืม แล้วก็มาตีซอสกันอันนี้แอบไว้เป็นเคล็ดลับ ต้องดูให้ถึงตอนผัดนะบอกเลย
Okay.
มันเป็นเคล็ดลับที่ไม่สามารถบอกได้นะตอนนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าความอร่อยมันอยู่ตรงไหนจ้า จากนั้นแม่จะตีซอสให้หนูดู ทำไมแม่ไม่ปรุงลงไปในเวลาผัด แม่มีเหตุและผลหนูหยิบไข่ขึ้นมา ไข่แดงแรงฤทธิ์ของแม่เนี่ย นี่นะแต่หนูจะใส่เยอะมากนะอันนี้ใส่เยอะก็จะเลี่ยนเกินไปผัดแล้วก็รสจูนไม่อยู่เพราะฉะนั้นนะหนูต้องใส่ให้พอดีพอเหมาะ
Okay.
บ้านไหนมีเครื่องปั่นหนูก็เอาไปปั่นกับส่วนผสมที่แม่จะบอกให้นะปั่นลงไปอ่ะปั่นให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะแต่อันนี้แม่จะตีให้หนูดู จากนั้นเดี๋ยวเรามาเอาเครื่องปรุงทั้งหมดใส่ลงไปแล้วตีรวมกัน นี่ หนูจะไปผัดในเตาก็ได้แต่ว่ามันไม่ทัน ส่วนใหญ่แล้วมันช้าช้าปุ๊บน้ำไหม้เลยไม่อร่อยหนูแม่เลยทำอย่างนี้ให้หนูดูง่ายดี นี่นะ นี่นะ นะ น้ำมันพืช ใส่พอประมาณนะลูก หนูก็ตีให้ส่วนผสมพวกนี้มันเข้ากัน
Okay.
แค่นั้นเอง จากที่เราตีซอสเสร็จแล้วหยิบหมึกมาหนึ่งตัวเอ๊สมาชิกแม่เยอะไหมนะวันนี้วันนี้วันนี้ เอาตัวไหนดีนะโอ้โห ผัดชักสองตัว นี่นะแม่ผัดสองตัวเลยวันนี้ ขอบอ๋ออ๋อ ขอบโหน่ากินมากเลยดูหมึกแม่นะอันนี้มันบ่งบอกได้เลยว่ามันสดมากแต่ถ้าเกิดว่ามันถลอกถลอกหนังหลุดนะมันบ่งบอกว่ามันไม่สุกเฮ้ยมันไม่สดเว้ยอะไรวะ นี่เห็นไหมหนวดก็ตรงผิวก็สวยตัวกำลังดีใหญ่ไปก็ไม่ดีเหนียวเล็กไปก็ไม่อร่อยเนื้อมันจะบางเนาะนี่แหละวิธีเลือกหมึกแม่หนูต้องเอาสดๆเลยนะของสดผัดอะไรก็อร่อยทำยังไงก็น่ากิน
Okay.
นี่เลือกอะเลือกให้หนวดตรงๆอย่างนี้นะเขาไม่ได้คนน้ำเกลือลูกถ้าหนวดงองอหงิกๆอะเขาคนน้ำเกลือแล้วว่าผัดแล้วมันจะเค็มเนื้อมันจะเด้งๆแข็งๆนี่วิธีลอกหมึกเนี่ยถ้าเกิดสดมากๆหนูไม่จำเป็นต้องเอาหนังออกเลยนะแม่บอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องเอาหนังออกจริงๆ เนี่ยลอกง่ายจะตาย ที่แม่เอาเอาหนังออกให้เพราะมันเป็นการผัดไข่เค็มไงสีมันจะได้ไปตัดกันกับโอ้น้ำซอสแม่โอ้สวยงามตามท้องเรื่อง ได้ปลาหมึกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการผัดแล้วก็เคล็ดลับที่แม่บอกว่าแม่มีเคล็ดลับจะบอกเดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า ถึงเวลาผัดแล้วจ้า เอ้ยเออก่อนผัดแม่มีเรื่องเล่าเอาขอสักเรื่องหนึ่งนะนี่เลยลูกแม่นะเขาเรียนจบมสามแล้วกำลังจะขึ้นมสี่งองแงงงองแงงบอกแม่แม่หนูว่าอยากเรียนเอกชนมั่งแม่ไม่ให้เรียนสักทีหนึ่งแม่บอกโอ๊ยจะเรียนทำไมเอกชนเปลืองเงินลูกสวนว่าไงรู้ไหมแล้วทำไมทีแม่เรียนได้แม่ตอบสวนไปเลยนะอ่ะก็แม่เองไม่รวยเหมือนแม่ค่ะ จบข่าวคิดเอาเองแล้วกัน นี่จ้าใช้ไฟกลางนะลูก ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า ไม่ต้องใส่เยอะนะไข่มันก็มันอยู่แล้วแล้วมีส่วนผสมของซอสอยู่แล้วนี่เลย เดี๋ยวใครดูนะว่าแม่มีเคล็ดลับอะไรอย่าหนีไปไหนอย่ารุกไปไหนอย่าเปลี่ยนช่องเด็ดขาดเลยนะขอบอกโฆษณามาก็ต้องรอนะ
Okay.
หนูใส่กระเทียมไปเยอะๆอย่างนี้เลยนะ นี่แม่ผัดสองตัวแม่เลยดูมาแล้วจ้าเคล็ดลับอันนี้ห้ามเปลี่ยนช่องโฆษณาก็ต้องรอนะนี่เลยหอมใหญ่ที่มันเป็นเศษอะเล็กๆๆๆเมื่อกี้นี้หนูอย่าเอาไปไหนนะหนูเอามาผัดกับกระเทียม มันจะช่วยให้หอมแล้วก็หวานแล้วรสชาติมันจะกลมกล่อมมากเลยอันนี้เป็นสูตรเฉพาะตัวเลยนะห้ามเอาไปทิ้งนะอืม จริงๆมันเริ่มจากแม่เนี่ยเป็นคนช่างเสียดายแม่ก็ไม่รู้จะเอาหอมใหญ่อันนี้ไปไหนเออลองโยนผัดไปกับกระเทียม โอ้โหแล้วมันเป็นอะไรที่สุดยอดเหมือนผีมาบอกลูกเนี่ยเมนูเนี้ยเขาเรียกเมนูผีบอก เนี่ยหนูผัดให้มันหอมนะเนี่ยผัดไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะ พอกระเทียมเหลืองแค่นี้เตรียมใส่หมึกหมึกหนูก็ต้องทำให้มันสะเด็ดน้ำนะผัดแบบให้มันสะเด็ดน้ำไม่ต้องใส่น้ำซุปสังเกตไหมเมนูนี้ไม่มีน้ำซุปบุ้ยแม่ลืมลืม นี่ ใส่ซอสเมื่อกี้ลงไป ที่เราตีกันคนกันเมื่อกี้หนูผัดไปเลย โหอยากให้ใครได้กินน่ะ นี่หนูก็ตีอย่างนี้เลย หนูไปสั่งที่อื่นได้เลยไม่เหมือนแม่แม่ไม่ใส่อื่นเลยแม่ใส่แค่นี้รับรองอร่อยแน่นอน ผัดไอ้นี้ให้หอม ให้ไข่เค็ม กับซอสเมื่อกี้ที่เราตีลงไปให้มันเนื้อเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้ อย่างนี้นะหนูใส่หมึกลงไป หลังจากใส่หมึกแล้วไฟอ่อนเมื่อกี้ที่เราผัดหนูเร่งไฟไปเลยนะ
Okay.
ปลาหมึกเนี่ยแรงได้เท่าไหร่ยิ่งดีเอากระเด็นไปนู่นแล้ว หมึกมันเป็นอะไรที่สุกไวมาก จากนั้นผัดไปนิดเดียวหนูใส่หอมใหญ่ลงไป แม่จะผัดสไตล์นี้นะแม่ไม่ชอบอะไรที่มันเยิ้มเยิ้มเลี่ยนเลี่ยนแม่จะทำเป็นแบบสไตล์แห้งๆนี่ กินแล้วไม่เลี่ยนแล้วมันหอมมากขอบอก ต้องใช้ไฟแรงเท่านั้นนะลูกพอหมึกมันสะดุ้งไฟแค่นี้พอนะเดี๋ยวมันเหนียวหนูใส่สองส่วนนี้ลงไปเลย หนูเขย่าอย่างนี้โอ้ยแม่เตี้ยหรือว่าเตาสูงเนี่ยอย่างนี้เสร็จแล้วสุกแล้วพอแล้ว ไข่แดงๆจะไว้ใจได้กา ไข่แดงๆจะไว้ใจได้กาตอนนี้มันมาลงอยู่ในนี้แล้วจ้าลงไปอยู่กับปลาหมึกของแม่แล้วเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มจ้านี่เลยมาชิมกันเลยจ้าแม่ใจเต้นระรัวระรึกระทึกระไทยระเกินแล้วเนี่ยดูนี่หมึกเน้นๆนี่ ไข่แดงๆจะไว้ใจได้กา นี่นะ เฮ้ย อือ อือปลาหมึกแม่เนื้อเด้งมากความละมุนของซอสของแม่เนี่ยรสมันมาพร้อมกันหมดเลยมันจะมีความมันของไข่เค็มมันจะมีหอมน้ำพริกเผาแล้วก็หอมไอ้ที่แม่ผัดไปอ่ะหอมใหญ่อ่ะนี่คือเหตุผลแม่เอาหอมใหญ่ไปผัดกับกระเทียมให้มันเพิ่มความหอมลงไปอีกความหอมความหวานอะไรมันมันคุกรุ่นอยู่ในปากแม่หมดเลยอร่อยอ่ะแม่บอกเลยว่าเมนูนี้แซ่บเวอร์เบอร์ตองจริงๆแซ่บเวอร์เบอร์ตองยังไม่พอขออร่อยแบบอร่อยแบบซอยเท้าถี่อ่ะซอยเท้าถี่ถี่เลยอ่ะโอ้อร่อยมากอร่อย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 ลองไปทำสูตรนี้ของแม่ดูนะอย่าลืมนะได้เคล็ดลับดีๆไปแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แม่ด้วยนะ
Okay.
กริ๊งกริ๊งกริ๊งเมนูนี้ต้องให้ลูกกินลูกฉันต้องได้กินอือลูกก็ตังรออยู่ไปแล้วนะห้ามเลยเมนูนี้ขอห้ามเลยเมนูต่อไปก็ห้ามเลยปากแดงๆจะไว้ใจได้กาปากแดง